สวัสดีครับกับชาว JellyLab นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Stop ปุวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีการประกาศจาก Axie Infinity นะครับ และเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มาดูกันว่ามันคือเรื่องอะไร และต้องบอกก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะเล่าในต่อไปนี้ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด หากใครที่เคยเล่น Axie หรือพอรู้จัก Axie มาบ้าง ก็พอจะรู้นะครับว่า Axie Infinity คือเกมแรกๆที่เกิดขึ้นมาบนโลกของบล็อกเชน และเป็นเกมแรกๆที่ทำให้หลายๆ คนเริ่มตระหนักรู้ว่าการเล่นเกมมันสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เล่นได้ หรือที่เรามักจะเรียกเกมพวกนี้ว่าเกม Play to Earn แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเกมแนว Play to Earn เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย บางเกมสามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงมาก แต่ยิ่งเราได้ผลตอบแทนที่สูง แน่นอนว่าความเสี่ยงมันก็สูงตามมาด้วย แม้ว่าในตอนนี้เกม Axie Infinity อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่เพียงพอต่อความคาดหวังของผู้เล่นหลายๆคน บางคนอาจจะถอดใจเลิกเล่นไป ส่วนบางคนอาจจะทนเล่นอยู่ เพราะลงทุนกับเกมนี้ไปเยอะมาก แต่ Axie ไม่ได้เหมือนกับเกม Play to Earn ทั่วๆไป เพราะ Axie ไม่ได้มีแค่ Axie Infinity เกมเดียว และในวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาทาง Axie Infinity ก็ได้มีประกาศสำคัญเกี่ยวกับ Builder Program 12 โปรเจกต์แรกที่ได้รับการรับรองว่าจะได้เข้าร่วมกับ Axie Infinity Builder Program คือโปรเจกต์ที่ให้ผู้พัฒนาสร้างเกมขึ้นมา โดยใช้น้อง Axie ของเราเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นเกมเกมนั้น ก็หมายความว่าในโลกของ Axie จะมีเกมเกมอื่นอีกมากมายที่สร้างขึ้นมาให้เราได้เล่นกัน และเราต้องใช้ Axie ในการเข้าเล่นในเกมเกมนั้นด้วย เรามาดูกันว่า 12 โปรเจกต์เกมที่ได้เข้าร่วมกับ Axie Infinity มีอะไรบ้าง Inter the Dungeon เป็นเกมแนวบอร์ดเกม ให้เราได้เล่นสำรวจ dungeon แก้ไขปัญหา รวบรวมทรัพยากร ต้องใช้ทั้งดวง และการวางแผนในการเล่น ใครที่เป็นสาวกของการเล่นบอร์ดเกม คิดว่าน่าจะสนุกกันเลยทีเดียว Defender of Lunacia Land หรือเรียกสั้นๆว่าดอ เป็นเกมแอคชั่นเอาชีวิตรอด ด้วยรูปแบบการเล่นที่เรียบง่าย และองค์ประกอบของเกมแนว roguelite ที่ท้าทาย ผู้เล่นจะควบคุม Axie ให้มีชีวิตรอดขณะที่โจมตีแบบ auto ไปด้วย และต้องต่อสู้กับคลื่นศัตรูที่ถาโถมเข้ามาใส่อย่างไม่หยุดหย่อน Axie To The Moon เป็นเกมมือถือแนวแอคชั่นยิงศัตรูไปเรื่อยๆ ในมุมมองแบบ Bird Eye View เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิด Infinity ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับชื่อเกม Axie Infinity เกมนี้น่าจะเป็นแนวเหมือนพวกเกมเครื่องบินยิงปืน Hungry Axie เป็นเกมสไตล์ง่ายๆ ที่เล่นโดยการกิน Axie ตัวอื่นๆ ยิ่งกิน Axie ตัวอื่นมากขึ้น ตัวก็ยิ่งใหญ่ขึ้น และผลตอบแทนก็มากขึ้น 3 คนที่ยืนเป็นตัวสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ นึกถึงพวกเกมงูที่กินกันและตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แบบนั้นก็ว่าได้ Axieology เป็นเกมที่คุณต้องใช้เวลาในการสร้างความผูกพันซึ่งกันและกัน กินอาหารหวาน ปลูกพืช และเมื่อพร้อมแล้วก็ต้องต่อสู้กับศัตรูที่มารุกรานคุณ โดยการสร้างหอคอยร่วมกัน Lunacia Cup เป็นเกมแนวเหมือนรถแข่งแบบ Mario Kart แต่อันนี้น่าจะเป็นน้อง Axie ของเราวิ่งไปแข่งแทน ฝ่าอุปสรรค ทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นอีกเกมที่คิดว่าเล่นไม่ยาก และน่าจะสนุกด้วยเช่นกัน Run Axie Run เป็นเกมแนววิ่งแข่งหรือลอยแข่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่าแนวเกมน่าจะคล้ายๆกับเกม Temple Run หรือ Cookie Run ที่วิ่งผ่านอุปสรรคไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นชัย AxiePop เป็นเกมที่ให้เราลากตัว Axie และสลับที่กัน เพื่อให้ตัวน้องเรียงกัน 3 แถว และแตกออกคล้ายๆกับเกม Candy Crush Axie Infinity War เป็นเกมแนว Battle Royale แบบ 2.5 มิติ ให้ผู้เล่น 10 คนต่อสู้กันเอง เพื่อเกียรติยศสูงสุดและรางวัลที่มากขึ้น เขาเคลมว่านี่คือเกมที่ช่วยให้ชุมชน Axie ได้ทดสอบประสบการณ์การเล่นเกมแนวใหม่ โดยต้องใช้ Axie และ SLP ในการเล่น Axie Brawl เป็นเกมต่อสู้โดยแบ่งเป็น 2 ทีมเผชิญหน้ากัน ผู้เล่นแต่ละคนควบคุม Axie 1 ตัว และต้องร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อวางกลยุทธ์เพื่อต่อสู้ เพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณจะกลายเป็นผู้ชนะ ความแตกต่างของชิ้นส่วน อุปกรณ์ และแผนที่ของ Axie จะมีความหลากหลายทำให้มั่นใจว่าทุกแมตช์จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันทำให้คุณสามารถเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ทันที เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะที่มากที่สุด Mech Infinity เป็นเกมแนว Battle Royale ต่อสู้ยิงปืนกัน ซึ่งผู้ที่มี Axie จะได้รับ Axie Mech และสามารถเข้าร่วมในการต่อสู้ พร้อมรางวัลในสกุลเงินดิจิตอลต่างๆ หรือได้ NFT Axie Mech น่าจะเป็นชุดเกราะที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ และเป็นส่วนหลักของเกม พวกมันจะมีร่างกายที่แตกต่างกัน เหมือนกับ Axie เผ่าต่างๆ Across Lunacia เป็นการประจนภัยบนแนว Pixel Art ซึ่งเรามี Axie อยู่แล้วจะสามารถเล่นได้ฟรีๆเลย อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ารูปแบบของเกมจะออกมาในแนวไหน แต่ดูแล้วน่ารักดีนะ หลายๆ คนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าแค่การประกาศ Builder program รอบแรก ก็มีเกมที่น่าสนใจเยอะแยะเลย แล้วยังมีอีกหลาย ๆ เกมที่ต่อคิวรอประกาศอีกเช่นกัน ทุกๆเกมที่ว่ามานี้ก็ล้วนแล้วแต่จะใช้น้อง Axie เล่นแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ และสิ่งที่ Axie ไม่เหมือนเกมอื่น ไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีเรื่องระบบหลังบ้านที่ Axie มี chain เป็นของตัวเอง นั่นก็คือ Ronin Chain มี DEX เป็นของตัวเอง นั่นก็คือ Cantana หลายๆ ส่วนที่ว่ามานี้ทำให้ผมมองว่า Axie จะไปได้ไกล มากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันอีกเยอะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณล่ะ เชื่อในตัว Axie ไหม ถ้าคุณเชื่อ Axie จะไม่ใช่แค่เกม แต่ Axie คือจักรวาล